มีสองเกลอที่อยู่ในวัยคึกคะนอง ได้เข้าไปสำรวจป่าลึกลับ และพบกับวิหารโบราณ ซึ่งเต็มไปด้วยปริศนา และความลี้ลับ จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามและรับชมกันได้เลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องซ่อนที่ซึ่งความลับและความหลอนรอคุณอยู่ ทุกเรื่องราวมีสิ่งที่น่าขนลุกซ่อนอยู่มาเปิดเผยความลี้ลับที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน อย่าพลาดการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความน่าสะพรึงกลัวพร้อมกันหรือยัง
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ท่ามกลางขุนเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ มีหมู่บ้านเล็กๆของชาวเขาเผ่าหนึ่ง ชื่อหมู่บ้านภูผาลับ หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่บนภูเขาที่สูงลิบลิ่วและถูกห้อมล้อมไปด้วยป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป พวกผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าว่าในป่าแห่งนี้มีสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ ใครที่เข้าไปจะไม่กลับมาเหมือนเดิม ในหมู่บ้านมีเด็กหนุ่มชื่อว่าขุนเขา เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ชอบผจญภัย และไม่เคยเชื่อในเรื่องเล่าลี้ลับต่างๆ ขุนเขามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อว่าเมฆ ทั้งสองจะมักชวนกันไปสำรวจป่าเสมอ แต่ไม่เคยกล้าเข้าไปในป่าลึกที่ผู้ใหญ่เตือน มีอยู่คืนหนึ่งเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาด มีเสียงแปลกๆลอยมาจากป่า และมีแสงสว่างวูบวาบ คล้ายแสงจากตะเกียงลอยอยู่เหนือยอดไม้ ขุนเขาและเมฆทึ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้น และตัดสินใจแอบออกจากหมู่บ้านในยามค่ำคืนเพื่อไปสำรวจ เราไปกันเถอะเมฆ ข้าจะรู้ให้ได้ว่าข้างในป่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ ขุนเขากล่าวอย่างมั่นใจ เมฆแม้จะกลัว แต่ก็อดไม่ได้ที่จะไปกับขุนเขา ทั้งสองเดินเข้าไปในป่า ซึ่งปกติแล้วเต็มไปด้วยเมฆหมอกและความเงียบงัน แต่ในคืนนั้นกลับมีเสียงแปลกๆดังมาจากทุกทิศทุกทาง ต้นไม้โอนเอ็นอย่างน่ากลัว และเงาปริศนาปรากฏขึ้นผ่านสายหมอก ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไป เส้นทางก็เริ่มเปลี่ยนไป ราวกับป่าเคลื่อนไหวตามพวกเขา ขุนเขารู้สึกว่าพวกเขาเดินเป็นเวลานานมาก แต่ยังไม่เจอจุดหมาย จนในที่สุดพวกเขาก็ถึงสถานที่ ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เบื้องหน้าคือ วิหารโบราณที่ถูกซ่อนเร้นอยู่กลางป่า มีบรรยากาศหนาวเย็นผิดปกติ และแสงจากตะเกียงที่พวกเขาเห็น ในตอนแรกลอยวนอยู่รอบๆวิหาร ขุนเขาและเมฆตัดสินใจเข้าไปในวิหารที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ลี้ลับและเสียงกระซิบที่ดังมาจากผนัง รอบข้างมีแสงวาบไหว ราวกับมีวิญญาณซ่อนอยู่ ขุนเขาเจอประตูหินบานหนึ่งที่มีรูปสลักของสัตว์ประหลาดประดับอยู่ ขุนเขาลองผลักประตู มันเปิดออกอย่างง่ายดาย ด้านในคือห้องลึกลับ ที่มีหินแก้วสีดำตั้งอยู่กลางห้อง มันเปล่งแสงสว่างวาบ เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้ แต่ทันทีที่ขุนเขาแตะมัน แสงนั้นก็หายไป และเงาดำปรากฏขึ้นจากพื้น เจ้าเข้ามาที่นี่ทำไม เสียงลี้ลับดังก้องไปทั่ว ขุนเขาและเมฆรู้ทันทีว่าพวกเขาได้ก้าวสู่โลกของความลี้ลับที่ไม่ควรเข้าใกล้ เงาดำกล่าวต่อว่า วิหารนี้คือสถานที่ของวิญญาณที่ถูกลืม หากเจ้าต้องการกลับออกไป เจ้าต้องเผชิญหน้ากับความกลัวที่ลึกที่สุดของเจ้า ทันใดนั้น เงาดำก็กลายเป็นภาพทำให้ขุนเขาตกใจ ภาพครอบครัวของขุนเขาถูกทำร้าย เขาได้ยินเสียงร้องไห้และเสียงความทุกข์ทรมาน ขุนเขาพยายามจะหนี แต่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ เมฆเองก็ถูกเงาลึกลับทำให้เห็นภาพฝันร้ายของตน แต่ด้วยความกล้าหาญ ขุนเขารวบรวมสติและตะโกนว่า ข้าจะไม่หนี ข้าจะเผชิญหน้ากับความกลัวนี้ เมื่อเขาพูดจบ แสงสว่างที่ปรากฏขึ้น เงาดำหายไปทันที วิหารค่อยๆทรุดตัวลง ขุนเขาและเมฆรีบวิ่งออกจากวิหาร และพบว่าตนเองกลับมาที่ปากทางเข้าป่าในเวลาเช้า ทั้งสองรอดตัวกลับมาอย่างปลอดภัย แม้จะไม่ได้คำตอบทั้งหมดเกี่ยวกับความลี้ลับของป่า แต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้บางสิ่งไม่ควรถูกท้าทาย และบางเรื่องลี้ลับควรจะถูกเก็บไว้เป็นตำนาน เป็นยังไงครับ เรื่องราวของสองหนุ่มเกลอ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตาม ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ